สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองที่เคารพทุกท่าน และสวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ คุณครูชื่อคุณครู Sudarat sitti หรือเรียกสั้นๆว่ามิสหงนะคะ เป็นครูสอนระดับอนุบาลปีที่หนึ่งถึงปีที่สาม จัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการภาษาจีน เรามาเริ่มเรียนรู้กันเลยนะคะเด็กๆ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มิตรหงจะพาเด็กๆมาเรียนรู้สัตว์โลกผู้น่ารักกันนะคะ เด็กๆอย่าลืมอ่านตามมิตรหงไปด้วยนะคะ
羊
แปลว่า แกะ
鸟
แปลว่า นก
马
แปลว่า ม้า
ปี้เลย
แปลว่า หอย
สุยนิ้ว
แปลว่า ควาย
สั้นหยาง
แปลว่า แพะ
หูเตีย
แปลว่า ผีเสื้อ
ยา
แปลว่า เป็ด
จี
แปลว่า ไก่ เรามาอ่านพร้อมกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ
หยาง
แปลว่า แกะ
เหนียว
แปลว่า นก
มา
แปลว่า ม้า
ปี้เลย
แปลว่า หอย
สุยนิ้ว
แปลว่า ควาย
สั้นหยาง
แปลว่า แพะ
หูเตีย
แปลว่า ผีเสื้อ
ยา
แปลว่า เป็ด จี แปลว่า ไก่ เรามาร้องเพลงไปพร้อมๆกันนะคะเด็กๆ
两只老虎。
两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快。一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快。一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。两只老虎，两只老虎，跑得快，跑得快。一只没有耳朵，一只没有尾巴，真奇怪，真奇怪。
ว้าว เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยนะคะ แล้วพบกับมิตรหงได้ใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ ใจเจียน